การบริหารจัดการองค์กรด้วยรูปแบบการพัฒนาข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ของผู้บริหารสถานศึกษาตามจุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง โดยดอกเตอร์กำพลเจริญรักษ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง ตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อที่ สิบจุดหนึ่ง พัฒนาผู้บริหารสถานศึกษาให้เป็นผู้นำเชิงกลยุทธ์ นำนโยบายสู่การปฏิบัติ และมีทักษะในการบริหารสถานการณ์ มีเทคนิคการวิเคราะห์ วางแผนและปรับปรุงตามหลักการ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ดังนี้ Who ใคร กลุ่มเป้าหมายของผู้ที่ได้รับการพัฒนาตามรูปแบบคือ ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสอง โรงเรียน What อะไร ผู้บริหารสถานศึกษายังขาดความรู้ความเข้าใจ ขาดความมั่นใจในการเขียนข้อตกลงในการพัฒนางาน ประเด็นท้าทายไม่ตรงกับปัญหา หรือสภาพบริบทของสถานศึกษา นวัตกรรมหรือวิธีดำเนินการ วิธีการประเมินตามข้อตกลงในการพัฒนางานไม่ชัดเจนเป็นรูปธรรม Where ที่ไหน ผ่านการดำเนินงานในพื้นที่ของสถานศึกษาตามอำเภอ จำนวน สี่ อำเภอ และตามกลุ่มเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษา จำนวน สิบ กลุ่มเครือข่าย When เมื่อไหร่ ใช้รูปแบบการพัฒนาข้อตกลงในการพัฒนางาน ตลอดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Why ทำไม ดำเนินการเพื่อส่งเสริมให้มีการพัฒนาข้อตกลงในการพัฒนางาน ของผู้บริหารสถานศึกษาที่มีเป้าหมายชัดเจน เป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งเขตพื้นที่การศึกษา ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้บริหารสถานศึกษาได้พัฒนานวัตกรรม เกิดเป็นวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ best practice ของสถานศึกษา How อย่างไร ดำเนินการตามจุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง หก จุดเน้น ประชุมชี้แจงและร่วมกันวางแผนกำหนดปฏิทินการดำเนินงาน กำหนดเป้าหมายร่วมกันในการจัดทำบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางานของผู้บริหารสถานศึกษาตามจุดเน้นสพปปทุมธานีเขตหนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษาเสนอประเด็นท้าทายจำนวนสองเรื่อง แต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองข้อตกลงในการพัฒนางานของผู้บริหารสถานศึกษา ปฏิบัติการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับ พี เอ โดย พี เอ Support Team แบ่งเป็นที่ตามอำเภอของสถานศึกษาจำนวน สี่ อำเภอ ผู้บริหารสถานศึกษาดำเนินการตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พร้อมทั้งสรุปเป็นวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของสถานศึกษาโรงเรียนละหนึ่งเรื่อง นิเทศติดตามการดำเนินงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน แต่งตั้งคณะกรรมการกตปน ประเมินผลการบริหารงาน กรรมการกตปน สรุปผลการตรวจสอบและประเมินผลการบริหาร พร้อมคัดเลือกสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ยกย่องเชิดชูเกียรติมอบรางวัล Best Practice ของสถานศึกษาตามจุดเน้นของสพปปทุมธานีเขตหนึ่ง สรุปและประเมินผลโดยการดำเนินงานโครงการถอดบทเรียนการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พร้อมทั้งจัดทำเป็นรูปเล่มหนังสือถอดบทเรียน หก จุดเน้น สพปปทุมธานีเขตหนึ่ง เผยแพร่ต่อสาธารณชน เกิดเป็นผลสำเร็จของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษาในระดับชาติ อาทิ ได้เผยแพร่รูปแบบในวารสารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาฉบับที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กคศ โรงเรียนสามัคคีราษฎร์บำรุง ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนาวง ได้รับอนุมัติให้เลื่อนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง จะมุ่งมั่นดำเนินงานให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนต่อไป